หนูให้ป้าพึ่งกินอันนี้ อู้หู ปลาเต็มเลยอ่ะ ทำไมให้กินเยอะขนาดนี้ล่ะคะ 35 กินได้ไหมคะ หู ไม่งาน หนูจะไม่ติดตาม หนูคงหมายถึงไม่งั้น หนูจะไม่ติดตามใช่ไหมจ๊ะ หนูจ๋า ป้าพึ่งอยากจะบอกว่า ป้าพึ่งอ่ะ มีปลานิลเผา มีน้ำจิ้มพร้อม และก็ผักพร้อม พร้อมที่จะกินนะจ๊ะ แต่ป้าพึ่งขออนุญาตไม่กินนะคะ ป้าพึ่งมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่กินค่ะ เพราะว่าในการกินอาหารที่ทุกคนขอให้ป้าพึ่งกิน ป้าพึ่งไม่ได้กินเพื่อแลกการติดตามของทุกคนนะคะ ที่ป้าพึ่งกิน เพื่อให้ทุกคนที่ขอให้ป้าพึ่งกินมีความสุขค่ะ ไม่ได้กินเพื่อให้ทุกคนติดตามป้าพึ่งค่ะ ทุกคนจะติดตาม หรือไม่ติดตามป้าพึ่งก็ได้ ป้าพึ่งกินดีกินให้เสมอ ถ้าของสิ่งที่ลูกขอป้าพึ่งมีอยู่ ป้าพึ่งจะไม่กินเพื่อแลกการติดตามแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่เม้นมานะคะ